หาการร้องเรียนจากการเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่นะคะ ล่าสุดเราไปเจอ ชาวบ้าน เป็นทหารดีกว่าค่ะ ทหารคนนี้เขาเคย ทำรับเลี้ยงสุนัขจรจัดของปรอยู่นะคะแต่พี่ทหารคนเนี้ยเขาการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าชนิดกินที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ทั่วถึงค่ะ ซึ่งหลังจากที่ปศุสัตว์หมู่ 7 หมู่ 8 ไปแล้วอะค่ะ ในช่วงปีที่แล้วเมษา 2565 ตาหลวงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถแนะนำอบตได้นะคะ ว่าที่อื่นเขาทำยังไง
หมู่ 5 หมู่ 7 หมู่ 8 เยอะนะครับ ปัญหาก็คือว่าพื้นที่หมู่ 4 หมู่ 5 เนี่ยมันติดกันอยู่แล้ว มันติดกันนะครับ แล้วก็เป็นป่าเขาเยอะนะครับ การเลี้ยงสัตว์เนี่ยส่วนมากก็เป็นสัตว์กึ่งป่ากึ่งบ้านเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้าไปดูแลควบคุมเนี่ยครับยาก เวลาเราจะจับมันก็วิ่งหนีเข้าป่าบางทีเราฉีดยาสลบ มันวิ่งหนีเราตามกันแหลกลาเลยครับ ก็ไม่เจอเพราะมันเป็นป่าเขาเยอะ เป็นป่าเขาเหมือนกันแล้วมันก็ติดกันอีกนะครับ คือหมู่ที่เกิดเหตุมักจะติดกัน มันไม่มีป่าเขาไม่มีสถานที่ที่ ให้สัตว์เลี้ยงเข้าไปซุกซ่อนได้ เอาทีมงานแบวกรงไปเปิดไว้อาหารไปหลอกล่อมัน มันเข้ามาแต่ไม่มีคนปิดให้กรงเราจะมาซื้อที่บางทีมันจะติดขัดตรงนั้นตรงนี้บ้าง มันก็เลยทำให้ ยากขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งในการที่จะหาสถานที่จัดเลี้ยงเราเอง ส่วนที่จังหวัดชลบุรีนี่เขาก็มีสถานเราอุดหนุนปีละแสนนะหลายปีแล้ว ผมได้ทราบข่าวที่ไปประชุมมาน่ะอาจจะเสร็จ เยอะมากครับ มาตลอดสลับกันมา ผมเคยขอเบอร์เขาไว้ พอถึงเวลานัดว่าอาทิตย์หน้าคุณมาให้อาหารเพื่อให้อาหารหนีครับ ผมจะเอายามาเตรียมจะฉีดเขาก็หนี
คนให้อาหารเรานำเสนอว่าเป็นกลุ่มที่เราสามารถดึงเข้ามา add ไลน์ในกลุ่มได้เนี่ยประมาณ10ท่าน แต่อีกท่านอีกส่วนใหญ่ที่สัญจรแบบเราไม่แสดงตนอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เปิดเผยตัวตนไม่อะไรเนี่ยเยอะมาก ที่เราบอกเนี่ยค่ะ คือมาตอนที่จังหวะ
ครับ
ให้อาหารแล้วก็กลับเลย
ใช่คือมีแบบนี้เยอะครับ บางครั้งเราไปดูเนี่ย เห็นเขากำลังให้อาหารอยู่เนี่ยเราก็ขอเบอร์เขาไว้ขออะไรเขาไว้เผื่อครั้งหน้าเขาสามารถจับได้ แต่มันมักจะไม่ประสานไม่ได้แล้วมักจะไม่รับสายแล้วก็โทรกลับ